ระวังรถชน
มีรถเหรอ
ฮะ
มึงบ้าปะเนี่ยทำเป็นเล่นไปได้
เออกูเห็นมีรถตลอดเวลาเลยนะ
เฮ้ยไม่
ไม่มี ผมไม่เห็นรถสักคันเลยคุณผู้ชม
มี
มีรถสักคันมึงเป็นประสาทหลอน
มี มี
โอ้ยบ้าไปแล้ว
เราต้องเดินอ้อมขวา
พี่ชาย
หลบ
กูเจอมาสองรอบแล้วนะรถอะ
สติไม่ดีนี่
ผมเจอใครโดนรถชนตายไม่รู้คุณนามิ
จริงปะคะ อุ้ย
เว้ย
เขาโดนรถชนตายเหรอสภาพเนี้ยนะน่าจะเหยียบไปเลยอ่ะ
เออก็ควรเถอะ
ใส่เกงในตัวเดียวอ่ะเป็นเราเราเห็นกลางถนนเราก็ชนน่ะ
เรื่องมันโต๊ะควงไต มึงเมื่อกี้จะจอดถามว่าเป็นไรคะมีอะไรให้ช่วยไหม
ก็เขาใส่กางเกงในตัวเดียวเขาดูโรคจิตอ่ะแล้วได้ป่าแบบเนี้ยมึงชนเถอะ
ใครเขาตั้งด่านอ่ะ200ครับ200
กลัวสัส 100 เดียวได้ไหมคะ
ร้อยเดียวไม่ได้200ร้อยเดียวเอาใบสั่ง
มิด
หนูจะแจ้งค่ะ หนูจะถ่ายลงโซเชียลมึงทำไมมีเก้าอี้อยู่กลางถนนไม่ใช่ดิ
<laughs>
เอ๊ะนี่มันเก้าอี้
รถเข็น รถเข็นเด็ก
แล้วเข็นผู้ใหญ่
ดิฟมาด้วยนะคุณดูดิมีรอยล้อดำเลยคุณเห็นป่ะดิฟมา
ดิ ฟมาเหรอ คุณทำให้มันแบบ setting ดูเป็นเกมผีหน่อยดิตลกเหรอ <laughs>